ก็ขอเจริญพรนะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะหลวงพี่ชื่อพระปลัดเสกสรร อตฺตทโม อายุ 39 นะปีนี้ก็ พรรษา 18 เข้าพรรษา 19 นะก็ เป็นรองประธานโซนกลางหนึ่งนะสำนักสัทธาภิบาลนะแล้วก็เป็นประธาน ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดชัยนาทแล้วก็เป็นประธานสงฆ์ศูนย์ประธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดชัยนาท นะส่วนในพื้นที่นะเราก็ร่วมกับคณะสงฆ์ก็เป็นเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองชัยนาทแล้วก็เป็นกองงานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทด้วย ก็สำหรับการก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชน ชัยนาท ที่จังหวัดชัยนาทแห่งนี้ก็เริ่มต้นเมื่อปี พุทธศักราช 2554 นะปี 2554 ซึ่ง ปีนั้นเนี่ยก็เป็นเข้าสู่ปีที่ 2 ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เมตตาให้ พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้จะทำโครงการ บวชพระ 100,000 รูป นะบวชพระแสนรูปก็เริ่มเมื่อปลายปี 52 นะแต่ว่าก็เป็นโครงการแสนแรกในปี 53 ซึ่งก็มีบุคลากรลงมาช่วยกันจัดบวชมากมายในแต่ละพื้นที่พอมาที่ชัยนาทในปี 2554 เนี่ยเราบวชพระไปโครงการหนึ่งต้นปีพอบวชเสร็จแล้วเนี่ยมีพระเหลือพระที่อยู่ต่อเมื่อมีพระอยู่ต่อเนี่ยก็ไม่มีสถานที่ที่จะรวมพระได้ต้องเอาพระไปจำพรรษาที่วัดอื่นบ้างหรือบางทีก็ไปรวมกันอยู่ที่ศูนย์กัลยาณมิตรที่เช่าตึกไว้ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นักจึงมีความจำเป็นว่าต้องหาที่สักแปลงหนึ่งละที่เราจะรวมพระแล้วก็จะ ทำกิจกรรมพุทธศาสนาที่จะขยายวิชาธรรมกาย ออกไปในจังหวัดชัยนาทนะก็ปรึกษากับผู้นำบุญ นะก็มาดูพื้นที่กันนะก็ดูในหลายๆที่เลยมีที่แปลงนี้แหละนะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดชัยนาทที่ปัจจุบันนี้แหละเดิมเนี่ยมี 45 ไร่ ที่แปลงนี้33 ล้านบาทก็ปรึกษากับผู้นำบุญนะทางว่าเอ๊ะ เอาไหม สู้ไหม นะก็คุยกันเอางั้นตกลงเราสู้เราช่วยกันทอดผ้าป่าสร้างนะ ช่วยกันซื้อที่ดินนะก็ช่วยกันซื้อมานะแล้วก็พอเซ็นสัญญาปุ๊บ ในปีนั้นเราก็เจ้าของที่เขาก็ดีให้เราเข้ามาใช้ดำเนินการกิจกรรมพระพุทธศาสนาได้เลย นะแล้วก็ใกล้แม่น้ำ แล้วก็เป็นเหมือนกับศูนย์รวม ถ้าเราใช้ที่ตรงนี้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็เกิดกิจกรรมง่ายนะการเดินทางสะดวก ทุกคนก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันนะซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ทอดผ้าป่าซื้อมาเรื่อยนะซื้อจน ตอนนี้ก็ที่โอนเข้าวัดเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ขยายพื้นที่ออกมาเป็นตอนนี้ที่ปัจจุบันมี64ไร่ นะ64ไร่และกำลังจะซื้อเพิ่มอีกเพราะว่าตั้งเป้ากันว่าให้ได้100ไร่ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่านก็ เมตตาดีแล้วเอาให้ได้สักอย่างน้อยสัก100ไร่ก็เลยเป็นสิ่งที่อยู่ในใจตลอดว่าอย่างน้อยพื้นที่ให้ได้100ไร่ ในช่วงที่เราดำเนินกิจกรรมเนี่ยตั้งแต่ตั้งศูนย์มาเนี่ยก็มีอบรมเยาวชนตลอดต่อเนื่องเลยเด็กมาอบรมเนี่ยปีหนึ่งนี่นับหมื่นนะ เรียกว่านับหมื่นเลยก็คือมาครั้งละ500บ้างนะอบรม500อบรม100 200อบรม30คนแล้วอบรมทุกเพศทุกวัยนะ ตั้งแต่ประถม นะมีครั้งอนุบาลยังมาเลยนะมีตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม นะแล้วก็อุดมศึกษาประชาชนทั่วไปนะแล้วก็ราชการต่างๆก็มาที่ศูนย์เราเนี่ยทำกิจกรรมตลอดต่อเนื่องรวมถึงคณะสงฆ์ด้วยคณะสงฆ์ก็มาใช้ประโยชน์สถานที่มาจัดประชุมกันบ่อยนะประชุมเจ้าวาดทุกวัดในเขตจังหวัดชัยนาทแล้วก็เคยประชุมมาละ พระอยู่ทั้งหมดในพรรษานี้จำพรรษามีพระ8รูปมีสามเณร23รูปนะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อีก2คนนะแล้วก็มีที่เหลือก็จะเป็นพนักงานไปกลับนะมีแม่ครัว1คนมีคนสวน4คน วันที่8และวันที่22ของเดือนเนี่ย ญาติโยมรอบศูนย์เนี่ยมาประมาณกันสัก50คนมาปฏิบัติธรรม ที่ศูนย์นะแล้วก็ตรงเนี้ยเราก็แจกข้าวด้วยนะ เรามีข้าวสารแจกถุงเล็กๆอ่ะไม่มาก นะอาจจะตอนแรกๆก็มาเหมือนกับมารับข้าวหลังๆก็คือนี่ทำมา 3-4 ปีแล้วตั้งใจมาฟังธรรมกันมาสวดธรรมจักรแล้วก็มาฟังธรรมเพราะเนี่ยโยมก็รอบศูนย์เนี่ยก็จะเข้าใจนะไม่เอนตี้แล้วแล้วคณะสงฆ์เนี่ยก็คือ เราทำมานานแล้วไงมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรราชการก็คุ้นหมดแล้ว แล้วโดยส่วนตัวก็เป็นปีแรกๆมันก็มี ปีแรกๆมันก็มาก็คือเหมือนกับเขาก็ไม่รู้ไงเพราะว่าคือพอเราลงมาพื้นที่เนี่ยเราชอบจะ present เหมือนกับว่าหนึ่งคือ ภัยพระศาสนาเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือ นะศีลธรรมเสื่อมลง สองอะไรนะพระไม่มีสามมีการอะไรนะขยายของเพื่อนต่างศาสนิกแต่ว่า ในชัยนาทเนี่ย มันเป็นเมืองเงียบเมืองสงบศีลธรรมอะไรนะเขาก็ไม่เห็นหรอกว่ามันเสื่อมหรือมันไม่เสื่อมยังไงพระลดอะไรเขาก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะเขาเห็นแต่ภัยวัดพระธรรมกายเนี่ยเห็นมันมาจังเลย <laughs> ทางนี้เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจ นะ แรกๆคณะสงฆ์ก็ไม่ค่อยโอเคแต่ว่าเราก็เริ่มต้นด้วยการที่ไปชงน้ำชา ไปชงน้ำชาถวายเราก็ไปประชุมกับคณะสงฆ์เราดูว่าเราไปสามารถที่จะไปสนับสนุนท่านตรงไหนได้บ้างจนกระทั่งได้เกิดความคุ้นเคยจนช่วยงานท่านในเรื่องของตั้งแต่งานเอกสารงานเลขานุการจนมากระทั่งเป็นงานเกือบทุกงานแล้วตอนนี้ก็คือคล้ายๆเป็นหลักแล้วแต่ว่าก็เริ่มมาตั้งแต่งานที่ไปชงน้ำชาก่อน นะให้คุ้นเคยทยาศัยกันก่อนตรงนั้น นะก็เลยแล้วก็เรื่องของข้าราชการต่างๆเราก็คือทำกิจกรรมร่วมกันมีอบรมมีอะไรต่างๆอะไรที่ช่วยเขาได้แล้วก็ช่วยนะก็เลยทำให้ปัญหาต่างๆไม่ค่อยมี ในเรื่องของการ ระดมทุนเพื่อใช้ในการทำกิจกรรมพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างก็ตามหรืองานขยายพระพุทธศาสนาก็ตาม เราก็มีทุนหลักๆเนี่ยก็คือเป็นญาติโยมในพื้นที่นะก็จะมีผู้นำบุญอย่างเช่นพี่หมอสุรศักดิ์พี่มยุรี พี่อารีคำสวัสดิ์อย่างเงี้ยก็จะเป็นผู้นำบุญหลักเนื่องจากสภาพ ของพื้นที่จังหวัดชัยนาทเองเนี่ยญาติโยมเดิมเนี่ยก็ ผู้นำบุญก็ไม่ได้มีมากนักแต่ทุกคนที่มีก็เต็มที่นะก็มาช่วยกันเต็มที่เลยทีนี้ในเรื่องของที่ต้องใช้งบประมาณก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเนี่ยมันก็จะต้องอาศัย ญาติโยมผู้นำบุญที่มาจาก ต่างจังหวัดนะมาจากกรุงเทพอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็เราก็บอกเป็นโปรเจกต์ไปนะพอ เขาทราบข่าวผ่านการประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยก็มาช่วยเหลือกัน ทอดกฐินมาเสร็จปุ๊บจ่ายเลยเพราะหนึ่งคือเริ่มต้นจากการที่เราซื้อที่ดินก่อนนะพอมาปุ๊บมีเงินก็ต้องจ่ายเขากับวันที่2ในเวลาก่อสร้างต่างๆปุ๊บ คือเราสร้างตามความจำเป็น คือมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งทำและต้องใช้งานอะไรต่างๆแล้วก็สร้างพอสร้างไปเสร็จแล้วก็คือเดินงานไปก่อนพอมีเงินก็จ่ายมีเงินก็จ่ายมีเงินก็จ่ายไปเรื่อยเพราะเนี่ยเราไม่มีเงินเก็บ หามาปุ๊บจ่ายไปหามาปุ๊บจ่ายไปหามาปุ๊บจ่ายไปเพื่อให้งานมันเดินไปได้เร็วที่สุดนะเป็นลักษณะอย่างนั้น สำหรับเป้าหมายและทิศทางในการเผยแผ่ของศูนย์ธรรมและศูนย์รวมเยาวชนชัยนาทในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็คิดเสมอว่า เรามาเป็นตัวแทนของหมู่คณะวัดพระธรรมกายนะมาในนามของหลวงพ่อและหมู่คณะเพราะเนี่ยก็คือภารกิจที่มาดูแลงานในจังหวัดชัยนาทเองเนี่ยก็คือคิดในใจว่าทำยังไงเนาะอย่างน้อยนะบ้านทุกบ้านในจังหวัดชัยนาทเนี่ยเข้าถึงพระธรรมกายนะก็ต้องมาคิดว่าถ้าอย่างเงี้ยเราจะต้องมีพื้นที่กี่ไร่ มี ทีมเท่าไหร่มีพระกี่รูปสามเณรกี่รูปบุคลากรเท่าไหร่นะแล้วก็มีทุนเท่าไหร่นะแล้วก็ หลักพระเณรของเราต้องมีธรรมะมีอะไรต่างๆที่จะมีอุดมการณ์เป้าหมายยังไงที่จะขยายวิชาธรรมกายต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็ในช่วง10 ปีแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เราแปลงงานสิ่งก่อสร้างต่างๆ ให้เป็นการก่อสร้างเพื่อการสร้างคนนะคือสร้างบุคลากรสร้างพระสร้างเณรแล้วก็อบรมตามกำลังไปก่อนนะแล้วก็สถานที่ให้เหมาะแก่การ อบรมคนประพฤติปฏิบัติธรรมวัตถุประสงค์คือรวมคนมานั่งสมาธิ มารู้จักศูนย์กลางกายแล้วก็ช่วยกันไปขยาย วิชาธรรมกายแล้วก็พาให้ไปถึงหมู่คณะไปถึงมหาธรรมกายเจดีย์ ไปถึงหลวงพ่อเนี่ยตรงนั้นเนี่ยนะนี่คือเป้าหมายให้ความพร้อมของที่ทีมทุนแล้วก็ธรรมะ ในพื้นที่เราเนี่ยพร้อม ไปเรื่อยๆจนไปถึงเป้าหมายปลายทางที่รวมในศูนย์ได้แล้วก็ ส่งไปที่วัดได้ให้รวมล้านตามอนุปทานของหลวงพ่อได้ในส่วนเองเนี่ยในเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยจริงๆก็คือ ให้มีที่100 ไร่ แล้วก็พระเณร100 รูปก่อน นะพระเณร100 รูปเราเกือบทำได้มาแล้วนะ มี6ตอนนั้นมี65 66รูป70รูปรวมพระรวมเณร70กว่ารูปเกือบถึง100แล้ว มาเจอล้อมวัดรอบนึง แล้วก็มาเจอโควิดอีกนะเลยตอนนี้เหลือประมาณ 30-40 รูปนะแต่คิดว่าผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ก็ เอาต่อไปพอมีพระมีเณร100 รูปได้ไม่ได้มีกำลังต่อเพราะว่าจริงๆ ก็หลวงพ่อทัตตะท่านจะถามตลอดเลยเจอหน้าท่านเมื่อไหร่จะมีพระเณรพันรูป <laughs> ถามให้กำลังใจนะลักษณะนั้นจ้ะนะก็ค่อยๆทำไปนะ สำหรับสิ่งก่อสร้างที่ได้ศูนย์ประธรรมและศูนย์เยาวชนชัยนาทได้รับการอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีนะก็มีอยู่หลายอย่างเลยนะตั้งแต่ อาคารปฏิบัติธรรมนะตอนนี้เราตั้งชื่ออาคารปฏิบัติธรรมอาตาปีนะซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติธรรมเนี่ย2ชั้นนะเป็นขนาด นะ20 คูณ 12 ตารางเมตรเราก็ใช้ปฏิบัติธรรมตลอดเลยนะแล้วก็ให้พระเณรได้สวดมนต์ทำวัดตรงนั้นด้วยแล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็นอาคารโรงเรียนปริยัติธรรมนะที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เราเริ่มต้นไว้แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีมาเติมเต็มมาทำให้เต็มนะแล้วก็มีส่วนของระบบน้ำนะระบบประปาที่มีแท้ง 6,000 ลิตรนะแท้ง 6,000 ลิตรนี่8แท้งนะได้แท้ง 6,000 ลิตรมา8แท้ง พัฒนาระบบน้ำแล้วก็มี ถนนนะถนนคอนกรีตนะแล้วก็ ลานจอดรถนะ แล้วก็ล่าสุดก็ได้รับ กุฏิ ขนาดใหญ่นะไซส์ใหญ่6คูณ 6คูณ18นะไซส์ที่พักคือ6คูณ18แต่ก็มีส่วนที่เป็นห้องน้ำมาอีกนะก็ยกพื้นสูง2 เมตร นะชั้นล่างก็ได้ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะก็ตรงนี้ สำหรับ กุฏิที่พักสองหลังที่ได้รับเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากนะเพราะว่าพระปัจจุบันนี้พระจำวัดที่กุฏิชั่วคราวก็คือเดิมเป็นคอกวัว เราก็มาปรับปรุงคอกวัวมากั้นเพราะมันมีหลังคากับโครงเหล็กเดิมอยู่แล้วกั้นใหม่เป็นที่พักพระชั่วคราวก่อนแล้วหลังคาก็เริ่มรั่วแล้วก็เริ่มพังไปหลายๆอย่างนะทีนี้ เมื่อได้ที่กุฏิที่พักที่ลงตัวเหมาะแก่การพักผ่อนและเหมาะแก่การที่จะ ฝึกตัวเองตาม พระธรรมวินัยนะตามคำสอนครูบาอาจารย์ที่จะเรื่องของการกิจวัตรกิจกรรมการใช้สอยปัจจัย4เนี่ยก็จะทำให้ พระภิกษุที่พักอาศัยอยู่ที่กุฏิที่ได้มาตรฐานลงตัวเนี่ยก็จะฝึกฝนลมตนเองได้ง่ายขึ้นพักผ่อนก็ได้เต็มที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็สะดวกแล้วก็มีมาตรฐานที่จะเป็นแบบในการใช้สอยปัจจัย4ให้ญาติโยมได้นะมีมาตรฐานในใจคุณภาพชีวิตของพระก็ดีขึ้นมากนะไม่งั้นก็จะต้องอยู่แบบ ลำบากหน่อยนะจะฝึกอะไรก็ฝึกลำบากแต่นี้ได้กุฏิสองหลังนี้มาก็ เรียกว่าเพียงพอต่อการที่ให้พระอยู่กันไม่แออัดแล้วก็เหมาะแก่สมณะอยู่แบบง่ายๆนะแล้วก็พื้นที่ใช้งานก็สะดวกด้วยเพราะว่ายกพื้นสองยกพื้นขึ้นมาข้างล่างอีกก็จะเป็นจุดฉันปานะใช้ตากผ้าต่างๆได้อีกนะตากจีวรแล้วก็ใช้เป็นจุดฉันปานะนะรวมคนตรงนั้นได้เสร็จสับในตัวเลยนะก็เรียกว่าโอ้เหมาะสมแล้วก็ที่สำคัญนี่เป็นประณีตน่าใช้มากเลย ในท้ายที่สุดนี้หลวงพี่ก็ต้องขออนุโมทนากับท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะเพราะว่าถ้าไม่มีท่านผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยกว่าศูนย์จะพัฒนามาได้ขนาดนี้เนี่ยก็คงใช้เวลานานมากและทำให้งานพระศาสนาเนี่ย ถ้าไม่มีท่านก็คงจะช้าไปกว่านี้อีกนะแล้วก็นี่ท่านมาช่วยอย่างนี้เนี่ยทำให้งานพระศาสนาเนี่ยไปได้เร็วขึ้นอีกมากเลยแล้วก็ทำให้ความสะดวกในการเดินงานพระศาสนาเนี่ยไปได้อีกมากนะสถานที่ก็จะพร้อมในการรองรับบุคลากรเราเพิ่มขึ้นถวายภัตตาหารตลอดต่อเนื่องด้วยนะถวายภัตตาหารเนี่ยก็เหมือนกับให้เรี่ยวแรงให้กำลัง กับพระศาสนา เมื่อได้เรี่ยวแรงกำลังพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่นี่ได้ขบฉันภัตตาหารแล้วนะได้หลับได้นอนได้ดำเนินกิจได้หลับได้นอนในสถานที่ที่ผู้ใหญ่ใจดีสร้าง ถวายนะได้ฉันภัตตาหารที่ผู้ใหญ่ใจดีได้ถวายอย่างเงี้ยมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ก็จะได้ใช้เรี่ยวแรงกำลังนั้น ไปประพฤติปฏิบัติธรรมทำกิจประโยชน์ในพระศาสนา แล้วก็ช่วยกันเผยแผ่วิชาธรรมกายนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของหมู่คณะต่อไป นะก็เรียกได้ว่าท่านก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยนะถ้าไม่มีท่านคงหมดแรงนะเนี่ยนะไม่มีแรงทำงานพระศาสนาเลยนะหลวงพี่ก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนะ มีอายุขัยยืนยาวนะมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะ ให้ หายเจ็บหายป่วยหายไข้นะแล้วก็ให้ได้มีทรัพย์สมบัติอัศจรรย์นะสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องไว้สร้างบุญสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้น นะแล้วก็ให้ได้ตามติดตามใกล้ชิดหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายปราบมารประหารกิเลสถึงที่สุดแห่งธรรมเลยนะหลวงพี่อนุโมทนาบุญอย่างมากเลยจ้ะและถ้ามีโอกาสอยากให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีมาเยี่ยมชมสถานที่นะจะได้ปลื้มด้วยกันอนุโมทนาบุญจ้ะ